วันนี้ฮูหยินช่างอารมณ์สุนทรีซะจริง
จุดไฟ
โคมไฟสิ
โคมไฟแล้ว
สวยมากเลยนะ
ขอเชิญท่านโหน้อยเสียถอดเกราะเข้าวัง
คุณหนูได้เวลาเข้าวังร่วมงานเลี้ยงแล้ว
อ้าวมาแล้ว มาแล้วเชิญดื่มเชิญดื่ม
ลิ้นอีกลิ้นอีก ใช่ ลิ้นอีกก็ดื่มอีก
อ้าวอร่อยจริง
สุราดี
กลับหมด ไม่กลับไม่
ถวายบังคมฝ่าบาทแม่ทัพน้อยเสียกลับมาจากการจุดไฟฝ่าบาทพระราชทานขนมไหว้พระจันทร์ให้หนึ่งถาด ขอพระทัยฝ่าบาท
คุณนางทั้งหลายวันนี้เป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์เรามาร่วมดื่มกันดื่มสุราชมจันทร์เพลิดเพลินไปกับค่ำคืนนี้
ขอพระทัยฝ่าบาท
<laughs>
คุณหนูตระกูลเจียงผู้นั้นเป็นสหายสนิทของข้า ข้าจะไปคารวะสุรากับนางหน่อย พี่สะใภ้ไม่เจอกันนานนะ
อืม ที่นี่มันที่ไหนกัน พูดอะไรเพ้อเจ้อ
แล้วมันจะมีอะไรเล่า ยังไงก็เป็นเรื่องที่ต้องเกิดอยู่แล้ว ดังนั้นพวกเจ้าตกลงกันได้หรือยังว่าจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ ข้ารอที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับเจ้าไม่ไหวแล้ว
เจ้าเก็บอาการหน่อยเถอะ แต่งงานแล้วก็ยังทำอะไรไม่ระวังอยู่อีก
เฮ้ขนมไหว้พระจันทร์นี่ดูน่ากินมาก ข้าขอกินได้ไหม
เจ้ากินสิ กินเยอะๆหน่อย จะได้อุดปากเจ้าเอาไว้
ช่างเถอะ ข้าไม่กินดีกว่า เดี๋ยวคนบางคนจะไม่พอใจ เจ้ามีแค่ชิ้นเดียว เจ้าก็กินเถอะ ท่านพี่ ขอให้ได้แต่งงานกับหญิงงามโดยเร็วนะ
ของที่เจ้าต้องการ
ฮะ ข้าได้ยินมาว่า แม้แต่ชายฉกรรจ์ที่แข็งแรงมาก หากถูกยาหอมนี้เข้าไป ก็จะอ่อนแรงในทันที เป็นเรื่องจริงเหรอ
อืม เออ ใช่ นี่ไม่ใช่ยาพิษหรือยาสลบ วิธีการใช้ก็ไม่ค่อยน่าดูสักเท่าไหร่ แต่เต็มตัวป้องกันไม่ได้เลย
ที่ต้องการก็คือให้เตรียมตัวไม่ได้นี่แหละ
ทำไมถึงออกมาเล่า ข้างนอกหนาวนะ
ข้าเอาสุรามาหนึ่งกา ได้ยินคนในวังพูดกันว่าสุราทับทิมในงานเลี้ยงไม่เพียงแค่หอมหวาน แต่ยังทำให้ร่างกายอบอุ่นด้วย
วันนี้หัวหยินช่างอารมณ์สุนทรีซะจริง
ข้ารู้ว่าท่านเตรียมตัวป้องกันยาพิษไว้นานแล้ว แต่ว่าบนโลกใบนี้ ไม่ได้มีเพียงแค่ยาพิษที่ฆ่าชีวิตคนได้
น่าสนใจ
ท่านพี่ ครั้งนี้ ข้าหาถูกจุดหรือยัง
ข้าเต็มใจตายในมือเจ้าอยู่หรอกนะ แต่ทำยังไงดี เหมือนมีคนมองมาทางนี้ เจ้าฆ่าข้าต่อหน้าเขาแล้วกลับไปอยู่ ข้างกายเขาได้เลย เพียงแต่อาอิน ท่านพี่รัชทายาทของเจ้า จะยอมรับเจ้าที่มือเปื้อนเลือดหรือไม่
ท่าน
ข้าก็ชอบท่าทาง ตาต่อตาฟันต่อฟันของเจ้า ยอมรับเถอะอาอิน เจ้ากับข้าเป็นคนประเภทเดียวกัน
อาอิน อาอิน เจ้าสบายดีไหม หลังจากวันนั้นข้าคิดทุกวิถีทางไปพบเจ้าแต่ไม่อาจขัดพระบัญชา ไม่อาจปกป้องเจ้า ทำให้เจ้า ต้องน้อยเนื้อต่ำใจ
องค์รัชทายาท ท่านเป็นห่วงหูหยินของข้า ยังโจงแจ้งเช่นนี้เกรงว่าจะไม่เหมาะกระมัง ข้ากับผู้หญิงเคารพให้เกียรติกัน ข้าให้เกียรตินางปกป้องนาง จะน้อยเนื้อต่ำใจได้ยังไง
หากท่านให้เกียรตินางจริง จะทำเรื่องเหลวไหลในวังเช่นนี้ได้เหรอ เมื่อครู่พวกท่าน ทำอะไรกันอยู่
ท่านเห็นหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ตงฟางจุ้ยท่าน
ใช่ไหมหูหยิน
<laughs>